กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน โดยอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานที่สะท้อนการบริหารงาน โดยยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรม โดยการสร้างคนดี มีมาตรการส่งเสริมคุณธรรม และความโปร่งใสสู่การปฏิบัติจริง ด้วยการพัฒนาต่อยอด และส่งเสริมความรู้ให้เชื่อมโยงกับกระบวนการทำงาน โดยเน้นความโปร่งใส มีการสร้างสรรค์กระบวนการ เสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ส่งเสริมศักยภาพ เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และทำงานให้มีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การเป็นองค์กรแห่งธรรมาภิบาล โดยการขับเคลื่อนงานตามแผนส่งเสริมคุณธรรมของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ส่งเสริมให้บุคลากรของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ยึดมั่นคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู และปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และมีส่วนร่วมในการรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมให้กับประชาชน ชุมชน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้องผ่านการประเมินองค์กรคุณธรรม ทั้งหน่วยงานส่วนกลาง และหน่วยงานส่วนภูมิภาค เพื่อยกระดับองค์กรสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ในระดับสำนัก กอง ภายใต้กรมกิจการเด็กและเยาวชน กิจกรรมปิดเทอมเติมบุญ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ การขับเคลื่อนกิจกรรมองค์กรสร้างสุขผ่านกระบวนการ Happy Eight Workplace จัดตั้งทีมนักสร้างสุของค์กร เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรม และสร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกระดับในการขับเคลื่อนองค์กรสู่องค์กรสร้างสุข ทั้งนี้กรมกิจการเด็กและเยาวชน มีการประเมินความสุขของคนในองค์กร การมอบรางวัลยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติแก่บุคลากรกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสะสมความดี สะท้อนค่านิยมขององค์กร และการรักษาไว้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรมต่างๆ เช่น รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลหนึ่งคนดี มีจริยธรรม หนึ่งหน่วยงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และบุคคลตัวอย่างประจำเดือนและประจำปี ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ผลการขับเคลื่อนกิจกรรม ทำให้บุคลากรกรมกิจการเด็กและเยาวชน ทำงานอย่างมีความสุข ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีในปัจจุบัน ได้รับการคัดเลือกให้แสดงผลงานใน หนึ่ง กิจกรรมองค์กรคนดี สอง กิจกรรมตลาดนัดความดี โชว์แชร์ ประกาศเกียรติคุณที่เกี่ยวข้องกับความดี คุณธรรม จริยธรรม รางวัลองค์กรคนดี จากคณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรม ในคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะยึดมั่นและดำเนินการตามหลักคุณธรรม ห้า ประการต่อไป